สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มาเจออาจารย์ดร yasothara สิริภาประภากรนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังลงพื้นที่นะคะ มาที่กู่บ้านแดงนะคะ นี่ก็คือเป็นแผนผังของกู่บ้านแดงเนี่ยทั้งหมดนะคะ ตามเส้นทางนะคะเนาะกู่บ้านแดงเนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะท่านผู้ชมเป็นศาสนสถานเนื่องด้วยพุทธศาสนาแบบลัทธิมหายาน หรือคติแบบมหายาน ราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบด้วยปราสาทศิลาแลงสามหลังตั้งเรียงกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ มีรูปสลักเป็นรัตนตรัยมหายานประดับอยู่เป็นพระพุทธรูปนาคปรกประทับนั่งอยู่กึ่งกลาง พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอยู่เบื้องขวา นางปรัชญาปรมิตาอยู่เบื้องซ้ายนะคะเป็นศิลปกรรมแบบบายนแบบเขมรโบราณนะคะเนี่ยทีนี้นะคะเราพาทุกท่านชมบริบทนี้โดยรวมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันว่าด้านในนี้เป็นอย่างไร พื้นที่โบราณสถานนะคะต่างๆเนี่ยถ้าประกอบด้วยต้นไม้ใหญ่ไม่ว่าแต่จะเป็นต้นก้ามปูต้นมะขามนะคะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ จะเป็นการแสดงถึงความมีมนต์ขลัง แล้วก็ต้นไม้เหล่านี้มีอายุนับหลายร้อยปี แล้วก็ยังมีอายุยืนอยู่ได้ ต้นไม้นี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งในการที่จะให้ผู้คนได้มา นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่จะสร้างความดึงดูด แล้วก็ เป็นอัตลักษณ์นะคะของพื้นที่โบราณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมคะนี่คือปราสาทนะคะ กู่บ้านแดงนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ก็เป็นบริบทโดยรวมของกู่บ้านแดงนะคะ เดี๋ยว อาจารย์ yasothara จะพาทุกท่านชม บรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะ วันนี้พามาลงพื้นที่นะคะทางวัฒนธรรมด้านศาสนาเป็นลักษณะของโบราณสถานนะคะ โบราณวัตถุ นะคะ เพื่อที่จะนำไป รังสรรค์เป็นผลงานทางวิชาการนะคะ ได้นำเสนอและก็ตีพิมพ์ให้เป็นประโยชน์แก่ชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติในทางวิชาการต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันซิว่า ภายในบริบทโดยรวมเนี่ยนะคะของ โบราณสถานแห่งนี้นะคะที่เป็นศาสนสถานอาจารย์จะเรียกว่าศาสนสถานนะคะที่นี่ใช้ประกอบเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าอมิตายุนะคะ หรือพระอมิตาพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่อมิตาภะในฐานคติของเขมรเนี่ยนะคะก็มักจะใช้ รูปเป็นพระพุทธเจ้าปางนั่งขัดสมาธิและ มีพญานาคนะคะแผ่พังพานนะคะหุ้มนะพระเศียรของพระอมิตานะคะ ซึ่งในคติพุทธเราเนี่ยเราก็จะรู้กันว่าในนามของพระพุทธนาคปรก นั่นเองนะคะ อาจารย์ก็เลยตั้งสมมติฐานว่า สงสัยพระเจ้าชัยรามันที่7เนี่ยท่านจะ ทรง เกิดในวันเสาร์หรือไม่ ท่านจึงใช้คติการสร้างพระพุทธรูปนี้ เป็นแทน การเกิดของท่าน และก็ถือว่าเป็นประมุขเป็นกษัตริย์ในยุคนั้นที่มีอำนาจสูงสุด นะคะเป็น เทวราชานะคะมีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ในมือ และท่านได้เกิดในวันเสาร์แล้วนะคะท่านก็ได้นับถือพระพุทธศาสนาในคติมหายานนะคะ ในคติมหายานก็จะมีการบูชาพระอมิตาพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรพระปรัชญาปรมิตา และก็ พระโพธิสัตว์พระองค์อื่นๆด้วยนะคะที่ถูกการสร้างสรรค์ขึ้นในศาสนสถานแบบคติแบบมหายาน นะคะการสร้างสรรค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7ในนคร ธมนั้นก็จะเป็น ศาสนสถาน อันใหญ่มหึมานะคะที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลของพระองค์แล้วก็มีพระภิกษุจำพรรษาแล้วก็มีปราสาทน้อยใหญ่ที่เป็นปราสาทเบนเตยกระไดนะคะปราสาท พระขันต่างๆเนี่ยนะคะที่ทรงสร้างขึ้นในยุคสมัยของพระองค์เนี่ยนะคะให้เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์องค์เจ้าและพระองค์ถูกสร้างขึ้นเพื่อพระราชอุทิศแด่พระราชมารดาพระราชบิดาหรือพระประยุรญาติต่างๆเนี่ยนะให้เป็นบุญกุศลพูดง่ายๆก็คือพระเจ้าแผ่นดินสร้างวัดนั่นเองเนาะสร้างวิหารขึ้นมานั่นเองแต่จะเป็นวิหารที่ประดับพระพุทธเจ้ามีการแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้าเป็นรูปของพระโพธิสัตว์ต่างๆนะคะ ทีนี้พอลามาตาม หัวเมืองต่างๆที่สำคัญในการที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์นั้นนะคะพระองค์ก็จะมีการสร้างอโรคยาสารเพื่อที่จะใช้เป็นที่รักษาพยาบาลแก่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยในยุคนั้นสมัยนั้นท่านผู้ชม แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์มายืนอยู่ด้านหน้าของเรานะคะไม่ใช่อโรคยาสารแต่ถือว่าเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อไว้เฉพาะสักการะบูชา ต่อพระพุทธเจ้าและต่อพระโพธิสัตว์ซึ่งกู่บ้านแดงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคามนั้นมีการสร้างโบราณสถานศาสนสถานชนิดนี้อยู่แห่งเดียวของจังหวัดนี้แต่จังหวัดอื่นเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีลักษณะใหญ่ขนาดนี้ไหมอย่างไรเพราะว่าการสร้างปราสาทในดินแดนที่ไม่มีภูเขาเลยที่ไม่มี ที่มาของแหล่งตัดหินเลยนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ชุมชนจะต้องมีการสละทรัพย์นะคะสละปัจจัยนะคะเพื่อที่จะ มีกำลังเหล่านี้นะคะในการที่จะต้องมีกำลังพลกำลังช้างกำลังม้าต่างๆเนี่ยในการสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นด้วยนะคะดังนั้นทุกเม็ดหินที่เราได้เห็นเลยเนี่ย เป็นเงินทั้งสิ้นนะคะท่านผู้ชมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะไม่ใช่ว่าจะสร้างขึ้นอย่างเดียวได้โดยที่ไม่มีการบริจาคไม่มีการอุปถัมภ์จากอุบาสกอุบาสิกาหรือชุมชนเลยนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องถอดรองเท้าด้วยนะเพื่อแสดงความเคารพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปพระพุทธเจ้านะคะที่ตั้งอยู่กึ่งกลางนะคะแล้วก็จะเข้ามาประตูชั้นในนะคะเราก็จะเห็นไหมคะไตรรัตน์นะคะเนี่ยไตรรัตน์ ก็จะมีรูปพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิแล้วก็จะเป็นนาคราชแผ่พังพานนะคะก็จะมี7เศียรนะคะก็จะมี7เศียรในลักษณะเช่นนี้จะมี7เศียรนะคะก็จะมีพระอวโลกิเตศวรอยู่ฝั่งขวาและพระปรัชญาปริมิตาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ประทับนั่งอยู่บน หน้าการนะคะกาลและเวลา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระอินทร์ประทับบนช้างเอราวัณหรือไม่อย่างไรเนาะ ก็จะมีทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะท่านผู้ชมก็เป็นปรัชญาคำสอนแฝงด้วยคติทางศาสนาด้วยนั่นเองพอเรามาด้านในนี้น่าจะเป็นที่ประทับพระองค์จริงของพระพุทธเจ้าในยุคที่มีการสร้าง ศาสนสถานแห่งนี้ขึ้นมา จุดกึ่งกลางตรงนี้เป็นที่ประทับนะคะน่าจะมีการฝังสิ่งมีค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองมุกดารัตนมณีต่างๆนะคะเป็นหินสีต่างๆที่แสดงถึงความเป็นมงคลสะท้อนคำสอนถึงความยั่งยืนมั่นคงสมบูรณ์พูนผลนะคะแล้วก็ความเป็นสิริมงคลนะคะมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะผู้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะหรือมาประกอบสร้างเนี่ยหวังอย่างยิ่งที่จะได้ซึ่ง อานิสงส์หรือผลบุญในการสร้างศาสนสถานเพื่อประกอบสร้างถวายแด่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนมีความเชื่อเหมือนการสร้างวัดนะคะทุกคนก็จะมีความเชื่อสร้างศาสนสถานถวายแด่เทพเจ้าเราก็จะมีความเชื่อในเทพเจ้าพระองค์นั้น แล้วก็ มีความศรัทธาและเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าหรือเทพเจ้าพระองค์นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมขานะคะอันนี้เมื่อเราจุดตรงนี้เองนะคะเป็นจุด กึ่งกลางใหญ่เลยนะคะที่มีการประกอบพิธีกรรมและการสร้างก็ยังเป็นสร้างแบบคติแบบฮินดูนะคะฮินดูอยู่นะคะซึ่งแต่ละประตูเนี่ยนะคะก็จะมีประตูเปิดประตูปิดจะมีหน้าต่างแต่โชคดีที่ว่าเป็นการสรรสร้างนะคะเป็นการสรรสร้างจาก อิฐจากหินจากทราย สิ่งเหล่านี้ เลยกลายมาเป็น โบราณสถานที่มีอายุแล้วก็ยังคงอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเป็นไม้ป่านนี้ไปตั้งนานแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เคยเป็นที่อยู่ของใครอะไรยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเมื่อกลายมาเป็นศาสนสถานก็เป็นที่ศึกษาเป็นที่ค้นคว้านะคะ เป็นที่ทำวิจัยหรือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และเป็นจุดหนึ่งที่เป็นมรดกของชาติเป็นสมบัติแผ่นดิน มรดกชาติสมบัติแผ่นดินนี่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ถือว่าประเทศนั้นมีสตอรี่มีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์ มีความเป็นมาทางด้านต่างๆ มากมายเหลือเกินนะคะ อันนี้จึงถือว่าเป็นความสำคัญหนึ่งของศาสนสถานนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมก็จะมีบันไดขึ้นทั้ง3บันไดนะ ก็จะมีบันไดกลาง บันไดซ้ายแล้วก็บันไดขวา แปลว่าแล้วก็คนละหลังนะคะประทับอยู่องค์ละหลังองค์ละหลังแต่เมื่อสร้างเสร็จใหม่ๆนี้เราไม่รู้ว่าจะสวยงามขนาดไหนท่านผู้ชมอาจจะมีการฉาบปูนฉาบอะไรอยู่นะ เพราะว่าเห็นเหล่งขาวๆอยู่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่ายุคนั้นจะมีปูนมีอะไรให้เราได้เห็นหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าเห็นศาสนสถานที่ถูกสร้างขึ้นด้วยศิลาแลงแบบนี้นะคะ เราก็เห็นเป็นก้อนอย่างนี้แล้ว เพราะว่ามันผ่านช่วงระยะเวลามานับ 600 ปี 500 ปี 600 ปี 700 ปี 900 ปีเนี่ยมันนานมากนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าเราเกิดอายุ 50 ปีเนี่ยก็เกิดหลายสิบครั้งทีเดียวนะคะ ถ้าเกิด 100 ครั้งนี่ก็เกิดตั้ง 9 ครั้ง 10 ครั้ง 5 ครั้ง 9 ครั้ง 10 ครั้งทีเดียว จึงถือว่าเป็นอายุการที่กว่าจะมาถึงพวกเราได้เนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดจริงๆนะคะ จึงถือว่าเป็นมรดกอันมีค่าที่ชุมชนแต่ละที่จะต้องรักษาพื้นที่ของตัวเองนะคะ ชุมชนแต่ละที่จะต้องให้ความสำคัญจะต้องรักษา และจะต้องฟื้นฟูสืบสาน ให้มีงานประเพณีประจำท้องถิ่น ให้มีงานสังคมงานชุมชน แล้วก็ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชนบ้านเมืองของตัวเอง ต้องมีการจัดบริบทมีดอกไม้ มีการปลูกต้นไม้นะคะ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนถึงมีการสร้างศาลาให้คนได้มานั่งพักนะคะ ด้วยแล้วก็เมื่อคนได้เข้ามาในโบราณสถานแห่งนี้ จะต้องมีข้อวัดปฏิบัติในการนุ่งห่มให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็มีจุดให้คนเขาได้กราบไหว้สักการะบูชาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะนี่ก็จะอยู่กันคนละหลังคนละหลังแบบนี้นะคะ เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ ท่านผู้ชมนะ นี่คือกู่บ้านแดงนะคะ เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบมหายานนำเสนอโดยอาจารย์ดร yasothara s สิริภาประภากรค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ